สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราเรียนเรื่องอากาศและลม ส่วนวันนี้นะคะเราจะขึ้นในบทที่2ค่ะ เรื่องปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มีอยู่3ประการด้วยกัน อันดับแรกนั่นก็คือ อาหารค่ะ อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานกันเข้าไปใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นน้ำค่ะ และอากาศค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการรู้จักทั้ง3อย่างนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือคำถามที่จะถามไว้เผื่อ เด็กๆสงสัย เราจะได้หาคำตอบไปพร้อมๆกัน โอเคไหมคะ หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา3สัปดาห์ จะตายหรือไม่ อันนี้คือคำถามค่ะ ถ้าไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา3สัปดาห์จะตายหรือไม่ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่อาหารเลย อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานและมีประโยชน์ต่อร่างกายคืออาหาร5หมู่นั่นเอง เราจะมาเริ่มอาหารที่หมู่แรกกันเลยนะคะ อาหารหมู่ที่1ทั้งหมดนี้คือหมู่ที่1อาหารหมู่ที่1คือ นม ไข่ เนื้อสัตว์ เราจะให้สารอาหารเป็นประเภทโปรตีนค่ะ ประโยชน์ของอาหารหมู่ที่1คือช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ต่อไปเราจะดูหมู่ที่2นะคะ หน้าตาของหมู่ที่2เป็นแบบนี้ค่ะ อาหารหมู่ที่2คือ อาหารประเภทนี้ ข้าว แป้ง เผือก มัน และน้ำตาล อาหารหมู่ที่2จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต มีประโยชน์คือช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย ไปต่อนะคะในหมู่ที่3ค่ะ หมู่ที่3ก็คือ พืชผักต่างๆ ในภาพนี้เลย จะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ ประโยชน์ของหมู่ที่3คือช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ปกติ และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ หรือภูมิต้านทานนั่นเองค่ะ โอเค เราไปดูหมู่ที่4กันนะคะ หมู่ที่4อยู่ในรูปร่างหน้าตาของ ผลไม้ต่างๆนั่นเอง ผลไม้ก็จะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่เช่นเดียวกัน จะช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ปกติ และช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมู่ที่5ค่ะ หมู่ที่5จะดูในรูปเลยนะคะ หมู่ที่5จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ คือไขมันจากพืชหรือสัตว์นั่นเอง ให้สารอาหารประเภทไขมัน ประโยชน์ของหมู่นี้คือให้พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหาร5หมู่ที่ร่างกายมนุษย์ต้องการ เน้นย้ำอีกใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ หมู่ที่1คือ สารอาหารประเภทโปรตีน อยู่ในนม ไข่และเนื้อสัตว์ต่างๆ หมู่ที่2ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต จะอยู่ในอาหารประเภทข้าว แป้ง เผือก มัน และน้ำตาล หมู่ที่3จะให้สารอาหารประเภท วิตามินและเกลือแร่ ก็จะอยู่ในลักษณะของพืชผักต่างๆ ส่วนหมู่ที่4ค่ะ จะให้สารอาหารวิตามินและเกลือแร่เหมือนกัน หมู่ที่3และหมู่ที่4จะให้สารอาหารเหมือนกันค่ะ และหมู่สุดท้ายคือหมู่ที่5คือไขมันจากพืชและสัตว์ อยู่ในประเภทของไขมันนั่นเอง ในหน้านี้นะคะ อาจจะอยู่ในแทบจะทุกวิชาเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขะพละ นักเรียนก็ต้องรู้ว่าอาหารจำเป็นกับร่างกายมากน้อยขนาดไหน โอเค เราจะไปต่อกันเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่าใน1วันมนุษย์ควรรับประทานอาหารวันละ3มื้อ ได้แก่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น นักเรียนทานครบหรือเปล่าคะ อาหารเช้าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดเลย เพราะในขณะที่เรานอนหลับนั้นร่างกายจะไม่ได้รับสารอาหารตลอดทั้งคืน เมื่อตื่นนอนมาร่างกายจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับสารอาหาร เพื่อที่จะได้ใช้พลังงาน และทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวัน อาหารมื้อเช้านะคะ นักเรียนจะต้องเน้นอาหารที่มีรสอ่อน ไม่เค็มเกินไป ไม่เผ็ดเกินไป ไม่หวานเกินไป อาหารที่มีรสอ่อนนั้นนะคะ จะเป็นเมนูเช้ายกตัวอย่างเช่น โจ๊กหมูใส่ไข่ ต้มเลือดหมูใบตำลึง อาหารธัญพืชกับนมจืด อันนี้ก็จะเป็นซีเรียลซีรีแลกที่ผสมกับนมในตอนเช้าได้ค่ะ ข้อ4นะคะ เป็นแซนด์วิชไก่ค่ะ ข้อ5ข้าวไข่เจียว ในไข่เจียวก็จะมีผักด้วย จะได้ครบ5หมู่และ6คือสลัดผักผสมกับเนื้อไก่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วตอนเช้านะคะ เราจะรับประทานโปรตีนที่ไม่หนักเกินไป ที่ไม่ส่งผลต่อระบบการย่อยของเรา ต่อไป หน้าก่อนหน้านี้เราถามเรื่องอาหารเนาะว่าถ้าเราไม่กินอาหาร3สัปดาห์จะเป็นยังไง ในหน้านี้เขาถามอีกแล้วค่ะ ในเรื่องของ การดื่มน้ำ ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำ อันนี้คือคำถามของเราอีกแล้วค่ะ ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำ เราไปดูกันเลย มนุษย์ควรดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว หรือตามที่ร่างกายต้องการ 6-8 แก้วนะคะ ประโยชน์ของน้ำคือช่วยให้ร่างกายสดชื่น ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายของเสีย และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เวลาเราร้อนๆใช่ไหมคะ เราก็อยากที่จะกินน้ำเย็น อยากที่จะรับประทานน้ำเพื่อดับกระหาย นี่แหละค่ะ มีประโยชน์ของน้ำ ช่วยในการขับถ่ายของเสียก็คือปัสสาวะและเหงื่อนั่นเอง ส่วนช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต เนื่องจากว่าในร่างกายเราใช่ไหมคะ มีเลือดเป็นส่วนผสม และในเลือดเนี่ยก็จะมีน้ำช่วยทำการไหลเวียนของเลือดอยู่ ถ้าเกิดว่าน้ำไม่เพียงพอเลือดก็จะหนืดทำให้การไหลเวียนของเลือดนั้นไม่ดีนะคะ เรามาดูวิธีการดื่มน้ำกันนะคะ ดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ 1. ดื่มน้ำสะอาดและอุณหภูมิปกติ 2. ค่อยๆจิบทีละนิดนะคะ อย่าดื่มทีละเยอะๆ มันจะทำให้เราจุกแน่นได้ค่ะ 3. หลังตื่นนอนให้ดื่มน้ำ1แก้ว อันนี้ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ 4. หลังอาบน้ำดื่มน้ำอีก1แก้ว เพื่อว่าปรับอุณหภูมิในร่างกายน้ำเย็นใช่ไหมคะ เวลาเราอาบมันก็จะโดนแค่ด้านนอก เราก็ เติมน้ำเข้าไปสัมผัสด้านในร่างกายด้วย ส่วน 5 การ ก่อนทานอาหาร 30 นาทีควรดื่มน้ำ1แก้ว อันนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร และหลังจากทานเสร็จแล้วเราก็ดื่มน้ำอีก1แก้วค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ก่อนเข้านอนควรดื่มน้ำอีก1แก้ว เพราะในระหว่างที่เรานอนไปก็จะไม่มีสารอาหารใดๆเข้าไปเลยถูกไหมคะ ก็จะมีน้ำตัวนี้แหละช่วยหล่อเลี้ยงหรือว่าไหลเวียนเลือดเราอยู่ โอเค ไปต่อนะคะ เอ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามอีกแล้ว หากมนุษย์กลั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ อันนี้คือคำถามที่3แล้ว นักเรียนตอบได้มั้งไหมคะ โอเค เราไปดูเรื่องต่อไปเลย อากาศ อากาศคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัว ถ่ายเทได้ตลอดเวลา ต้องการที่อยู่ ไม่มีสี ไม่มีรส และไม่มีกลิ่น ถ้าไม่มีสี ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น แสดงว่า เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีสี มีรส และมีกลิ่น แสดงนั่นคืออากาศที่เป็นพิษและไม่บริสุทธิ์ ในเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องอากาศไปแล้วเนาะ ในอากาศของเรานั้นประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน และแก๊สอื่นๆรวมกันอยู่ในฝุ่นละอองต่างๆ เราสามารถกลับไปทบทวนในงานได้นะคะ ว่าปริมาณของแก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน และแก๊สอื่นๆ มีอยู่อย่างละกี่เปอร์เซ็นต์ นักเรียนทำแบบฝึกหัดมาแล้ว ครูมั่นใจว่าจำได้ โอเค ไปต่อนะคะ เรามาดูกันที่ความสำคัญของอากาศค่ะ ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์เราต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆ เป็นอย่างมาก หากร่างกายนักเรียนได้รับอากาศไม่เพียงพอ อาจทำให้เกิดอาการต่างๆได้ เช่น อ่อนเพลียหรือปวดกล้ามเนื้อ มึนศีรษะ หายใจไม่สะดวก นักเรียนน่าจะเคยอยู่ในที่ที่มีรถค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ และรถก็จะปล่อยแก๊สออกมา ปล่อยควันออกมา นักเรียนยืนอยู่ตรงนั้น นักเรียนจะรู้สึกหายใจไม่ออก แต่ถ้าเกิดว่าเราสูดลมเข้าไปเยอะนักเรียนก็จะมึนหัว แล้วก็จะทำลายระบบการไหลเวียนเลือดของเราด้วย ถ้ายืนนานมากๆ อยู่ตรงนั้นนานมากๆ นักเรียนอาจจะหมดสติ หรืออาจทำให้ถึงแก่ความตายได้เลย เมื่อ 1 หรือ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะมีข่าวใช่ไหมคะ ที่มีการเอาถุงดำถุงขยะครอบหัว แล้วก็ทำให้คนคนนั้นตาย อันนี้ล่ะค่ะ เป็นเรื่องของอากาศล้วนๆเลย นักเรียนน่าจะเห็นข่าวกันบ้างเนาะ แนะนำว่าไม่ควรปฏิบัติตามเป็นอย่างยิ่งเลย ไม่ควรเล่นแบบนี้นะคะ โอเค เนื่องจากว่าที่เราเรียนกันมาเนี่ย มีคำถามอยู่3คำถาม เขาถามว่าคำถามที่1 หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา3สัปดาห์จะตายหรือไม่ เรามาดูคำตอบกันค่ะ มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ3สัปดาห์โดยที่ไม่กินอะไรเลย จากนั้นร่างกายก็จะซูบผอมอ่อนเพลียแล้วเสียชีวิต แสดงว่ามากสุดเนี่ยเราอยู่ได้ถึง3สัปดาห์ แต่หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ ร่างกายเราเริ่มที่จะแย่ลง แย่ลง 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 จนเราเสียชีวิตนั่นเอง โอเค ไปดูที่คำถามถัดไป ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำ เพราะอะไรเอ่ย เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกายซึ่งอยู่ในเลือด เราคุยกันไปแล้วใช่ไหมคะ จะช่วยทำให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างเป็นปกติ โอเค ต่อไป เรามาถามคำถามที่3ค่ะ หากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานๆ จะตายหรือไม่ ใช่แล้วค่ะ หากมนุษย์ขาดอากาศหายใจเพียง 4-5 นาที อาจทำให้สมองผิดปกติไปตลอดชีวิต หรืออาจจะทำให้ตายได้ อันนี้เป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งเลยนะคะ เราไม่ควรเล่นอะไรแบบนี้เลย บางคนชอบเล่นเอาหมอนตีกันกับน้อง แล้วก็กดไว้นานๆ หรือบางคนชอบแบบเล่นซ่อนแอบไปอยู่ในที่ที่ไม่มีอากาศหายใจ อันนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะ นักเรียนต้องระวังด้วยในเมื่อเราเรียนกันไปแล้ว โอเค ต่อไปเราจะมาสรุปนะคะว่าปัจจัยที่มีต่อสิ่งมีชีวิตมีอยู่3ประการนั่นก็คืออาหาร น้ำ และอากาศ โอเคค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าอาหารเนี่ย สัตว์ต่างๆต้องกินหรือเปล่า หรือว่าจะกินแค่มนุษย์ ใช่แล้วค่ะ สัตว์ก็ต้องกินอาหารเหมือนกันเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็เหมือนกับมนุษย์นั่นแหละ แต่สัตว์แต่ละชนิดจะกินอาหารแตกต่างกัน สัตว์บางชนิดอาจจะกินพืช บางชนิดอาจจะกินสัตว์อื่น หรือจะกินทั้งพืชทั้งสัตว์ก็ได้ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นงู งูจะกินกบ ซึ่งเป็นสัตว์ที่กินสัตว์อื่น เสือกินกวาง ก็เป็นสัตว์ที่กินสัตว์อื่น ไก่กินหนอนและข้าวเปลือก มีทั้งหนอนและข้าวเปลือก แสดงว่าสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์ นกกินหนอนและเมล็ดพืช แสดงว่านกเนี้ยเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ กระต่ายกินหญ้า แสดงว่ากระต่ายเป็นสัตว์ที่กินพืชนั่นเอง ทันไหมเอ่ย ม้ากินหญ้า แสดงว่าม้าเป็นสัตว์ที่กินพืชเช่นเดียวกัน ทันไหมคะ โอเค ไปต่อนะ ต่อไปน้ำ น้ำก็เช่นเดียวกันค่ะ สัตว์ทุกชนิดต้องกินน้ำ เพื่อให้ร่างกายทำงานอย่างปกติ เพราะสัตว์ทุกชนิดก็มีเลือดอยู่ด้านในเหมือนกัน ทำให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าขาดน้ำนานๆ สัตว์ก็จะเหมือนเรานั่นแหละลูก เขาก็จะตายลงเช่นเดียวกัน โอเค นั่นต่อไปคืออากาศ สัตว์ทุกชนิดจะต้องใช้อากาศในการหายใจ เน้นว่าทุกชนิดนะลูก เพื่อทำให้ระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานเป็นปกติใช่ไหมคะ ถ้าสัตว์ไม่มีอากาศหายใจ สัตว์ก็จะตาย สัตว์กับคนก็จะมีลักษณะเหมือนกัน ก็คือต้องการอากาศน้ำและอาหารค่ะ โอเค เราจะไปทำแบบฝึกหัดในเล่มนี้กัน นักเรียนจำเล่มนี้ได้ไหมเอ่ย ที่แจกไปหน้าตาแบบนี้ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ โอเค ไปดูแบบฝึกหัดกันเลย เราจะมาเริ่มที่ใบที่1ค่ะ เมื่อได้แล้ว อยากจะให้นักเรียนนะคะ ทุกคนเขียนชื่อของตัวเอง เขียนเลยค่ะ เด็ก หญิง ครูขออนุญาตใส่ชื่อนะคะ และนามสกุล ชั้นป.3 ทับอะไร ใส่ไปเลย เลขที่เท่าไหร่ ใส่ไปเลย โอเค หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็ดูว่าเขามีคำสั่งว่าอะไร คำสั่งจะขึ้นต้นคำว่าคำชี้แจงให้นักเรียนนำข้อมูลต่อไปนี้ไปเติมให้ถูกต้อง ข้อมูลที่ว่านี้ก็คือ3คำด้วยกัน คือคำว่าน้ำ อาหาร และอากาศ 3คำนี้สามารถใส่ซ้ำได้นะคะ เราจะมีทั้งหมด8ข้อ นักเรียนก็เอาข้อความนี้ลงมาใส่ด้านล่างได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มี3อย่างได้แก่อะไรบ้าง นักเรียนก็ดูลูก น้ำ อากาศ อาหาร ทั้ง3อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใช่หนูก็เอาลงมาเติม เอาลงมาเติม และเอาลงมาเติมได้เลย ต่อไป เราควรกิน เราควรต้องกิน กินอะไร กินอากาศไหม ใช่ไหมลูก เราควรต้องกินอากาศใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเลือกว่าเราควรต้องกินอะไร นักเรียนก็สามารถที่จะเอาข้อความทั้ง3อย่างนี้เติมลงไปได้เลย เลือกทีละข้อความนะคะ โอเค แบบฝึกหัดหน้าที่1ผ่านไป ไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่2กัน เจอแบบฝึกหัดเมื่อไหร่ให้ทำการเขียนชื่อทันที ป้องกันการสูญหายเผื่อหน้านี้มันไปปลิวตกอยู่ที่ไหน จะได้ให้คะแนนถูก ครูคนอื่นเจอเขาก็จะได้เก็บมาคืน แล้วก็มีคะแนนจะได้ไม่ต้องทำใหม่ ถูกไหมคะ เมื่อกี้เขียนนามสกุลไม่พอ ครั้งนี้ก็ เขียนตัวให้เล็กลงนิดนึง แล้วก็อยู่ชั้นป.3 ทับอะไรใส่ไปเลขที่เท่าไหร่ใส่ไป โอเคครูบอกว่าถ้าเจอใบงานเขียนชื่อ เขียนชื่อเสร็จหลังจากนั้นต้องทำอะไรเอ่ย หลังจากนั้นต้องอ่านคำชี้แจงว่าเขาให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก และทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิด แสดงว่านักเรียนจะทำได้แค่2เครื่องหมายเท่านั้น คือเครื่องหมายถูกและเครื่องหมายผิด ตามข้อความ เรามาดูข้อที่1ค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มี2อย่างคือน้ำและอาหาร แต่ที่เราเรียนมาเนี่ยใช่2อย่างไหมคะ ไม่ใช่เนาะ ที่เราเรียนมีน้ำอาหารและอะไรอย่างหนึ่งลูก เก่งมากเลยค่ะ และ อากาศ ใช่ แสดงว่าข้อนี้เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เก่งมากเลย ข้อนี้เราก็ต้องใส่เครื่องหมายผิด โอเคไหม ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็มาอ่านแบบฝึกหัดทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าข้อความไหนคิดว่าถูก ให้ใส่เครื่องหมายถูก ข้อความไหนคิดว่าผิด ให้ใส่เครื่องหมายผิด โอเค ไปต่อเนาะ ในแบบฝึกหัดใบนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดแผ่นที่3 หลังจากที่เห็นใบงานแล้วครูแป้งบอกว่าให้เขียนชื่อ เห็นใบงานแล้วเขียนชื่อ เจิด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 ปออะไรเลขที่เท่าไหร่ ใส่ไป หลังจากนั้นให้ดูอะไรลูกคำชี้แจงใช่แล้วค่ะว่าเขาให้นักเรียนบอกอาหารหลัก5หมู่และประโยชน์ให้ตรงกับภาพ นักเรียนก็ต้องดูว่าภาพที่1ที่นักเรียนเห็นนี้ คืออะไร นักเรียนก็ไปดูว่าภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะอยู่ในหมู่ที่ไหน ใน หนังสือเรียนหรือในวิดีโอที่เราได้ดูไปเมื่อต้นคาบใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถไปย้อนดูได้หรือว่าเปิดหนังสือควบคู่กันไป อันนี้ก็คือหมู่ที่ก็ใส่ตัวเลขเลยค่ะจะเป็นหมู่ที่1หรือ 2 3 4 5อันนี้ให้ใส่ตัวเลขจะใส่ได้เพียงแค่1ตัวเท่านั้น ถ้าใส่ไปแล้วตัวเลขอื่นใส่ไม่ได้นะคะหลังจากนั้นหนูก็ใส่ประโยชน์ ทั้งหมดเนี้ยครูแป้งอธิบายไปหมดแล้วถูกไหมเราก็แค่มาทำแบบฝึกหัดทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง มีทั้งหมด5หมู่เช่นเดียวกัน โอเค หลังจากที่เสร็จแผ่นนี้แล้วนะคะ มีทั้งหมดการบ้านจะมีทั้งหมด3แผ่น เดี๋ยวขออนุญาตเขียนไว้จะได้ไม่ลืม โอเค แผ่นที่1ปัจจัยในการดำรงชีวิต เขียนว่า homework จำคำว่า homework ได้ไหมคะ homework แปลว่าการบ้านหน้าที่1 homework ใบงานที่2และ homework ในใบงานที่3โอเค ตอนนี้นะคะแบบฝึกหัดทั้งหมดจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดนี้แล้วนะ เพราะว่าหนังสือแบบฝึกหัดนะคะหนูได้ส่งครูมาแล้วเนาะ เราก็จะสลับกันทำพอทำหนังสือแบบฝึกหัดเสร็จ เราก็จะให้ใบงานไป พอใบงานหมดเราก็จะเอาหนังสือแบบฝึกหัดกลับไปทำอีกหนึ่งรอบ ดีไหมคะ เราจะได้มีภาพให้ดูทบทวนไปพร้อมๆกันกับวิดีโอนี้ โอเค หลังจากดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนการบ้านนะคะ See you again next time. Have a nice day and good luck to you. เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ.